ดิฉัน นวพรบุญมาศผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะสำหรับงานในวันนี้ประกอบด้วย ห้า งานสัมมนาวิชาการ ขอกราบเรียนเชิญ เลขาธิการสมาคมผู้ใช้ดิจิทัลไทยดูกาคุณกัลยาแสวงหาบุญขึ้นกล่าวรายงานค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านดรปิยนุช วุฒิสร ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านผู้บริหารระดับสูงจากกระทรวงองค์กรเจ้าภาพทั้งสามกระทรวง
ในลำดับถัดไป Use Case by Sponsor รายที่สอง โดย Project Director คุณจันแก้วจันทิมา และ Project Director ไอ เอส เอส Consulting Thailand คุณสมพศสุขสารติ ขอเรียนเชิญค่ะ
โดยภาพรวมเราเห็นว่าที่กระทบหลักๆเลยก็คือการเรียนการสอนของนักศึกษานะครับ ซึ่งเป็นกลุ่ม เป้าหมายหลักของแต่ละสถาบันนะครับ เรื่องนี้นะครับเราเห็นภาพพ้องๆกันว่าวิธีการเรียนปรับเปลี่ยนไปนะครับ วิธีการสอบการวัดผลการสมัครปรับเปลี่ยนไป เพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ add ไว้ใน Contact List ได้นะครับ ขอบคุณครับ
อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ดรบัณฑิต เอื้ออาภรณ์ ขอเรียนเชิญค่ะ
การที่มีดิจิทัลเทคโนโลยีมาเนี่ยทำให้ speed ของข้อมูลข่าวสารว่องไวมาก แล้วก็ทำให้เกิดการยืดหยุ่นด้วยนะครับว่าเราสามารถเลือก นู้นนี้นั้นมาผสมกันได้นะครับ
องค์กรต่างๆ หรือลูกค้าเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ค่อยๆยังค่อยๆพัฒนานะครับ คนไทยเราก็จะ ใจเย็นๆค่อยๆทำไป
เดินสายเข้าไปด้วยเป็นตอนนี้เป็นกรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรมประเทศไทยและเป็นรองประธานสายงานของ สภาจังหวัดนะครับ
ผมว่าคำมันดีมากนะ แต่ว่าต้องตีความให้ถูกต้อง คือ upskill reskill เนี่ยเราทำด้วยตัวของเราเองก็ได้นะครับ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ